ลายมือคนที่นี่มันเป็นอะไรกันวะเนี่ย อ่านไม่ออกเยอะมากหัวข้อธรรมในการ เผชิญวิกฤตในปัจจุบันและตัวอย่างในครั้งพุทธกาล อะไรวะเนี่ยเรียนถ่าย ภาพ เรียนถามท่านอาจารย์ขอบคุณครับ เอส เค สองห้าศูนย์สี่สองสามคืออะไรวะ ให้เลขกูด้วยนะเนี่ยหกตัวพอดีเลยแล้ววันที่หนึ่งวะเนี่ย แล้วกูพูดไปแล้วด้วยเลขเมื่อกี้นี้ สามตัวท้ายสี่สองสามนะ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องไปสารแหน่ซื้อกันละกูห้ามพวกมึงให้ฟังเอาเนี่ย หัวข้อธรรมะในการเผชิญวิกฤตในปัจจุบันและตัวอย่างในครั้งพุทธกาลเผชิญวิกฤตในปัจจุบันหมายความว่าอะไรไม่เข้าใจวิกฤตเรื่องอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะมันต้องยกตัวอย่างมาไม่งั้นอาจารย์ก็อธิบายไม่ได้เนาะ อาจารย์เบียร์นอกจากเคยเที่ยวงาน เอส ทู โอ ไปงาน อี ดี เอ็ม ไหมบ้างคะเข้าวงการ อี ดี เอ็ม ปีพศอะไรก็สมัยเริ่มต้นทำงานนั่นแหละไปมาทุกที่อ่ะสายตืดไปหมดอ่ะ งานเขาเรียกอะไรนะงานเขาใหญ่อะไรพวกนี้ก็ไปนะสมัยก่อนนู้นอายุแรกๆนะก็ไปมาที่เขามี งานจัดคอนเสิร์ตเขาใหญ่กันอย่างเงี้ยก็ไปสมัยก่อนไปหมดอ่ะที่ไหนไปได้ไปหมดอ่ะที่ที่คนเยอะๆอาจารย์ชอบชอบไปที่ที่มันคนมากๆมันสนุกคนน้อยๆไม่ค่อยชอบไปเมื่อก่อนไม่ชอบวิเวกหลีกเล้นเดี๋ยวนี้หลีกเลี่ยงที่ที่ไปคนเยอะๆอยากอยู่คนเดียวสบายๆวิเวกหลีกเล้นไม่อยากไปวุ่นวายอะไรกับใครเยอะเมื่อก่อนอยากอยู่ในที่คนเยอะๆไม่ชอบที่วิเวกหลีกเล้นมันตรงกันข้ามกันไปหมดเพราะเราเริ่มเห็นความจริงว่าความวุ่นวายมันเกิดขึ้นมันทำให้เราเกิดความทุกข์ร้อนในใจแต่เวลาเราอยู่วิเวกหลีกเล้นไม่กี่คนเนี่ยมันทำให้เราสงบงบเงียบเราเราเหมือนเราพูดเยอะอะบรรยายเวลาจะบรรยายเสร็จปุ๊บจะแทบจะไม่พูดเลยนะนั่งเงียบ เพราะอะไรเรารู้สึกว่ามันมันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอ่ะเราก็เลยไม่ค่อยพูดอยู่บ้านอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่ไลฟ์สดอาจารย์ก็ไม่พูดก็นั่งเงียบไม่มีใครมาคุยด้วยก็ไม่คุยก็นั่งเงียบเวลาบางทีมีคนมานั่งคุยอะไรกับอาจารย์ยืดๆยาวๆอย่างเงี้ยอาจารย์จะเบื่อมากเพราะว่า ทุกอย่างที่เราพูดเราพูดไปหมดแล้ว ควรไปฟังย้อนหลังมากกว่ามาฟังกับอาจารย์โดยตรง เพราะบางทีมันทำให้อาจารย์เนี่ยพูดเยอะเกินไปแล้วมันได้ประโยชน์กับแค่คนไม่กี่คนแต่จะมานั่งพูดทีเดียวเนี่ยได้ประโยชน์ทุกคนเป็นร้อยคนนี่มันกี่คนเข้าไปแล้วเนี่ยมันร้อยสองร้อยสามร้อยคนเข้าไปแล้วเนี่ย มันเต็มไปหมดเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยการได้ประโยชน์มากที่สุดคือการไม่พูดเพราะฉะนั้นเรื่องวงการ อี ดี เอ็ม อะไรนี่เดินออกมานานมากแล้ว อาจารย์ครับถ้าแม่ด่าและตีหนูเขาจะบาปไหม มันต้องอยู่ที่เจตนาของแม่ ถ้าแม่ตีเราพ่อตีเราด้วยเจตนาไม่ได้ประทุษร้ายแต่เรามีเจตนาหวังดีย่อมได้ เขาเรียกว่าทำหน้าที่ของความเป็นแม่คือห้ามลูกเสียจากบาป แต่การตีถามว่ามีวิบากไหมมีอยู่แล้วแม้เจตนาดีก็คือเจตนาในการตีเพื่อสั่งสอนวันหนึ่งข้างหน้าเรากำลังเดินออกจากความเลวความชั่ว ในอนาคตชาติชาติต่อๆไปเรามีโอกาสในการเกิดเป็นคนก็อาจจะโดนวิธีการแบบนี้เหมือนกันคือตีด้วยการเบียดเบียนเขาโดยเจตนาอะไร เจตนาดี วันหนึ่งข้างหน้าเราเจอพ่อแม่ก็ตีเราด้วยเจตนาดีเหมือนกันอันนี้จังไม่เที่ยง อ่าเพราะนั้นไม่ต้องไปกังวลถ้าเราตีเราพยายามคือเวลาตีเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยคืออย่ามีใจพยาบาท ในขณะที่เรากำลังตีเนี่ยมันมีใจพยาบาทคือโมโหอ่ะมันโมโหแล้วมันรู้สึกอยากทำร้ายลูกมันรู้สึกแบบเดี๋ยวกูแบบอย่างเงี้ยอาการมันเป็นแบบเนี้ยเรียกว่าพยาบาท ในขณะนั้นเราไม่รู้ตัวเองหรอกเราคิดแต่ว่าเจตนาดีแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เจตนาดีเราต้องการจะทุบมาสักแอกหนึ่งเพราะว่ารำคาญเหลือเกินอย่างเงี้ยกลับไปพิจารณาตัวเองดีว่าเจตนาดีก็ส่วนหนึ่งแต่ในขณะนั้นเรากำลังใช้อารมณ์หรือเปล่า ถ้าจะตีลูกเพื่อการสั่งสอนให้อารมณ์ตัวเองเนี่ยดับซะก่อน เมื่ออารมณ์ตัวเองดับแล้ว เวลาที่ตัวเองไม่มีความโกรธแล้วเรียกลูกมานั่งคุยว่าผิดไหมผิดจะทำไหมถ้าทำ ครั้งหน้าเป็นอีกจะขอตีนะ บอกเขาไว้และครั้งหน้าเป็นอีกก็ตีแต่เราจะต้องวางใจเป็นปกติก่อน เก้าอี้ที่นี่น่าจะมีปัญหานะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวหน่อย เออเปลี่ยนตัวหน่อย
ไม่รถมาครับอาจารย์
เออขอบคุณมาก
ไปซื้อมาอะไร
เออจริงๆอาจารย์พูดผิดต้องบอกว่า Propolis
อ้าว
จะใช้ได้อันนี้ก็ดี แต่ Propolis มันอร่อยกว่า
แบ่งผมขอดูหน่อยอาจารย์เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมใช้เองก็ได้
ไม่เป็นไรใช้ได้ ขออาจารย์ช่วยสรุปแนวทางปฏิบัติของชาวพุทธให้เข้าใจ พุทธศาสนาโดยย่ออีกสักครั้ง แนวปฏิบัติของพุทธศาสนาคือศีลสมาธิปัญญา ศีลคือศีลห้า สมาธิคือการสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวปัญญาคือการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างที่อาจารย์เล่าตอนแรก หลักคำสอนพุทธศาสนาพุทธศาสนามีแค่นี้ พูดได้ง่ายคืออริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้อง เห็นถูกต้องในอะไรในหลักของอริยสัจสี่ทุกข์คือแบบนี้เหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์คือแบบนี้วิธีการดับปรินิพพานความทุกข์คือแบบนี้วิธีในการดับปรินิพพานความทุกข์คือแบบนี้นี่เรียกว่าหลักอริยสัจสี่คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะเมื่อเห็นถูกต้องเราต้องดำริถูกต้อง คือถ้าเราเห็นถูกต้องแล้วเราจะคิดถูกต้องด้วยไงเราก็จะเริ่มใคร่ครวญพิจารณาว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำสิ่งนี้ควรเอาไว้สิ่งนี้ควรเดินออกเราจะเริ่มเห็นจริงตามนั้นได้นี่ตัวที่สองตัวต่อมาสัมมาวาจาเมื่อเราคิดถูกต้องวาจาถูกต้องไหมวาจาย่อมถูกต้อง ตัวที่สี่สัมมา กัมมันตะการงานชอบ คือการกระทำทุกอย่างที่เราทำเราจะเดินออกจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเราจะไม่ทำกรรมสามอย่างนี้เมื่อเราทำได้ตัวที่ตัวที่สี่เราจะทำตัวที่ห้าได้สัมมาอาชีวะอาชีพชอบคือเราจะหาเลี้ยงชีวิตของตัวเองในการหาเงินหาทองในการพระสมบัติพัสถานในการตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองเราจะหาเลี้ยงเฉพาะชีวิตที่ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองผู้อื่นไม่เป็นไปเพื่อการฆ่าสัตว์ให้ล้มตายไม่เป็นการเพื่อการค้าอาวุธไม่เป็นการเพื่อการค้ายาพิษเดินไปสู่ความตายไม่เป็นไปเพื่อการ ทำอะไรวะไม่เป็นไปเพื่อการเดินไปสู่การค้ายาเสพติดสุรายาเมา เราจะไม่เดินไปในหนทางเห็นการเลี้ยงชีพด้วยอาชีพเหล่านั้นที่เป็นการเบียดเบียนเดือดร้อนหรือมอมเมาคนอื่นหรือเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเราจะไม่ทำอาชีพเหล่านั้น เมื่อเราทำมีอาชีพถูกต้องเราจะมีความเพียรในการพยายามทำทุกอย่างที่พูดมาในตอนต้น เมื่อเราเริ่มต้นในการทำความเพียรทุกอย่างที่พูดมาในเริ่มต้นเรียกว่าสัมมาวายามะความเพียรชอบเราจะเกิดสติสัมปชัญญะได้ เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นเรียกว่าสัมมาสติเราจะเกิดสัมมาสมาธิคือเราจะอิ่มอยู่ในอารมณ์อันเดียวได้ มรรคแปดย่อเหลือสามคือ ศีลสมาธิปัญญาย่อเหลือสองคือสมถวิปัสสนาย่อเหลือหนึ่งคืออานาปานสติ เข้านี้แค่นี้เลยหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสรู้พระองค์ทรงตรัสรู้อะไร อริยสัจสี่ ดังนั้นแก่นแท้ของศาสนาพุทธคือหลักอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นถ้านอกกรอบจากหลักอริยสัจสี่ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดสงบระงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรรคผลนิพพานไม่เป็นไปเพื่อการนั้นไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ในเมื่อความรู้ในโลกนี้เต็มไปหมดไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์แล้วเราจะไปศึกษาเล่าเรียนมันเพื่ออะไรจะไปเชื่ออะไรสิ่งเหล่านั้นไปเพื่ออะไรเพราะสุดท้ายไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เออไม่ต้องไปสนใจ เราปล่อยสัตว์ชนิดไหนกินไม่ได้ถูกต้องไหมครับเช่นปล่อยปลาไหลไม่ใช่ การปล่อยปลาไม่ใช่ว่ากินไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง เราสามารถกินเนื้อสัตว์ได้ด้วยความบริสุทธิ์สามส่วน ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้ลังเลสงสัยว่าเขาฆ่าเพื่อเราสามารถกินเนื้อสัตว์เหล่านั้นได้เลย แต่ต้องมีความบริสุทธิ์ด้วยความปฏิบัติตามหลักเกณฑ์สามส่วนนี้นะ ดังนั้นการปล่อยปลาชนิดไหนห้ามกินปลาชนิดนั้นคำถามคือห้ามเพื่ออะไรตอบได้ไหม ไม่ได้มันไม่มีเหตุผลเห็นป่ะเราจะทำอะไรเราต้องมีเหตุผลในการกระทำสิ่งนั้นด้วยไม่ใช่ทำไปด้วยอำนาจแห่งความเพลินพอใจต้องมีสติสัมปชัญญะ รับรู้กับสิ่งเหล่านั้นด้วยเนาะมีสติกับการเชื่อกับการเห็นเหล่านั้นด้วยเพราะนั้นกินได้ด้วยความบริสุทธิ์สามส่วน ตามคำทำนาย น้ำท่วมกรุงเทพในห้าปีท่านคิดว่ายังไงไม่รู้อนิจจังไม่เที่ยง อาจารย์ไม่สามารถตอบได้ว่าจะท่วมหรือไม่ท่วมเพราะอาจารย์ไม่รู้อนาคตล่วงหน้าและอาจารย์ก็ไม่ได้อยากรู้และไม่จำเป็นต้องรู้เพราะรู้ไปก็ทำอะไรไม่ได้คำถามคือจะรู้ได้ยังไงว่าอนาคตข้างหน้าอีกห้าปีข้างหน้าเราจะยังมีชีวิตอยู่ แล้วรู้ได้ไงว่าอนาคตข้างหน้าห้าปีข้างหน้าจะท่วมจริงแล้วถ้ามันไม่ท่วมล่ะสิ่งที่เราเตรียมตัวไว้อุตส่าห์เตรียมตัวอดทนอดกลั้นเก็บทุกอย่างสะสมทุกอย่างจนตัวเองไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์สุดท้าย ผ่านไปห้าปีมีแต่ความทุกข์ร้อนเพราะการพยากรณ์ว่าน้ำท่วมจะจะท่วมอีกห้าปีข้างหน้าปรากฏถึงเวลาห้าปีผ่านไปหกปีผ่านไปเจ็ดปีน้ำไม่ท่วม ใครจะรับผิดชอบต่อความกังวลในตลอดห้าปีที่ผ่านมาที่เราไม่มีความสุขในการเตรียมตัวรอคอยน้ำท่วมกรุงเทพ ใครจะรับผิดชอบไม่มีใครจะคืนความสุขให้กับเราไม่มีสุดท้ายมีแต่ความทุกข์ร้อนใจหน้าที่เราอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราตั้งอยู่บนความไม่ประมาท สุดท้าย จะท่วมหรือไม่ท่วมเราจะไม่มีความทุกข์เพราะเราเตรียมตัวตัวเองไว้อย่างดีแล้ว ให้เข้าใจตามนี้เนาะ ถ้าก่อนตายแต่ทรมานมากต้องทำยังไงไม่ให้ทรมานมึงรีบตายสิจะได้ไม่ทรมาน วิธีการทำให้ไม่ทรมานคือหนึ่งต้องระงับอาการปวดด้วยยารักษาโรคของปฏิชีวนะในปัจจุบันสองมีสติในการพิจารณาใคร่ครวญธรรมะของพระพุทธเจ้าให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสมัยครั้งพุทธกาลผัดคุณะเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่กำลังจะป่วยใกล้ตาย ป่วยมาก ความรู้ถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเลยเมตตาไปสงเคราะห์ด้วยการสอนหลักอริยสัจสี่สอนการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาขอนการทิ้งตัวตนพระเจ้าก็เริ่มเทศสอนธรรมะต่อผัดคุณะ ผัดคุณะได้ยินจากร่างกายเนี่ยทุรนทุรายก็สงบระงับลงเพราะพิจารณาใคร่ครวญตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงอยู่ก็ร่างกายสงบระงับอาการก็สงบนิ่งไปอาการเจ็บปวดเท่าไหร่ก็สงบลงเพราะมีสติจดจ่ออยู่กับการได้ยินได้ฟังธรรม เมื่อพระพุทธเจ้าเดินออกจากที่แสดงธรรมในโรงพักฟื้นของผัดคุณะเข้าสู่กุฏิอีกไม่นานหลังจากนั้นก็มีพระเดินมาบอกว่าพระผัดคุณะเนี่ยได้สิ้นชีพเรียบร้อยแล้ว พระพุทธเจ้าจึงพยากรณ์ว่าผัดคุณะเนี่ยบรรลุธรรมถึงอนาคามี ได้ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำก่อนตาย เห็นไหม ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้ามีโอกาสบรรลุธรรมได้ถึงอนาคามีใครที่ได้โสใครที่ยังไม่ได้โสดาบันใครควรตามธรรมก็มีโอกาสในการบรรลุโสดาบันได้ ใครที่ได้โสดาบันแล้วก็มีโอกาสในการบรรลุสกทาคามีใครได้สกทาคามีแล้วมีโอกาสในการบรรลุอนาคามีใครได้อนาคามีแล้วมีโอกาสในการบรรลุถึงพระอรหันต์ การได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าทำให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการสงบระงับของร่างกายในปัจจุบันได้ เพราะนั้นหน้าที่เราก็คือต้องถ้าไม่มีใครมาเทศสอนเราตอนเราใกล้ตาย ให้ทำอะไร ระลึกถึงบทธรรมของพระพุทธเจ้าที่เราอุตส่าห์ได้ยินได้ฟังมาแล้วเนี่ยระลึกให้ได้ตอนตาย ระลึกให้ได้ถ้าระลึกได้ร่างกายเราจะสงบระงับการที่เรามีโอกาสในการฟังธรรมบ่อยๆซ้ำๆเราต้องจำให้ได้เมื่อเราจำได้เรานำไปพิจารณาใคร่ครวญเมื่อเรานำไปพิจารณาใคร่ครวญก่อนตายเราจะมีโอกาสเข้าถึงสภาวะธรรมของพระพุทธเจ้าได้เข้าสู่สภาวะแห่งการรู้แจ้งเห็นจริงตามหลักอริยสัจสี่ได้ สุดท้ายเราจะได้อะไรอย่างน้อยที่สุดมันได้กุศลแน่นอน อย่างน้อยที่สุดสุคติโลกสวรรค์แน่นอนถ้าเราสามารถทำได้ พยายามพิจารณาใคร่ครวญตามหลักเหตุผลตามหลักปัจจัยในนี้ให้ได้นะ ฆราวาสที่เป็นโสดาบัน สามารถลงหุ้นลงทุนหุ้นหรือซื้อหวยได้ไหม โสดาบันไม่ซื้อหวย คือต่อให้ซื้อจริงก็ซื้อเพราะเมตตาหรือช่วยหรือสงสารไม่ใช่โลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของใคร ถ้าจะได้ก็ได้แล้วแต่แต่ไม่ได้ไปนั่งโลภเพ่งเล็งอยากได้อาจจะซื้อเพราะอุปถัมภ์ช่วยเหลือแนะนำบอกกล่าวสงเคราะห์อนุเคราะห์แต่โสดาบันจะไม่ได้ไปนั่งโลภเพ่งเล็งว่าเอามาตรวจนะฉันจะต้องถูกแบบนั้นฉันจะต้องได้แบบนี้ไม่มีโสดาบันจะไม่มีความโลภตัวนี้แต่โสดาบันความโลภยังมีไหม ยังมีแต่เขาจะโลภเฉพาะในสิ่งที่อยู่กับปัจจุบันขณะเท่านั้นไม่ใช่ไปนั่งลุ้นหวยรวยเบอร์โสดาบันไม่ทำเพราะโสดาบันไม่มีความโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติเงินทองของคนอื่นแต่อาจจะมีความโลภเพ่งเล็งในการอยากได้ทรัพย์สมบัติเงินทองของใคร ของตัวเองในการสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นเกิดมีเกิดเป็นตามเหตุตามปัจจัยของตัวเองไม่ใช่ไปเอาของคนอื่น ดังนั้นโสดาบันไม่ไปซื้อหวยไอ้เรื่องไอ้เรื่องหุ้นเนี่ย มันยังเป็นที่กำกวมอยู่ เพราะหุ้นเนี่ยมัน มันมันเป็นทางจะบอกว่าเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ก็ หุ้นมันก็ไม่ใช่อบายมุขอะ ไอ้ตัวเนี้ยอาจารย์ก็ยังไม่ชัดเจนเรื่องหุ้นเพราะอาจารย์ไม่ได้ศึกษาหุ้นชัดเจนนะ บางคนก็มองว่าหุ้นเนี่ยเป็นอบายมุขบางคนก็มองว่าหุ้นเนี่ยไม่ใช่อบายมุขเพราะฉะนั้นอันนี้ก็วางไปกลางๆว่าอาจารย์ตอบให้ไม่ได้เพราะอาจารย์ไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของหุ้น จะจะพยายามถามหลายคนบางคนก็บอกว่าใช่อาจารย์มันก็อบายมุขกันแหละเพราะสุดท้ายแล้วมันเอาเงินไปเทไว้มันก็ต้องไปนั่งลุ้นอยู่ดีว่าจะได้หรือไม่ได้ราคาจะขึ้นหรือไม่ขึ้น แต่การที่ราคาขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยมันเป็นการลงทุนหรือการ invest investment น่ะคือการลงทุนน่ะมันยังสามารถทำได้ลงทุนเพื่อได้ผลกำไร คือมันยังหาช่องทางมีแนววิธีการมีเหตุมีผลหลักเกณฑ์หลักการในระบบการวิเคราะห์แต่หวยเนี่ยมันหาเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่ได้เลย มันจะถูกจะผิดไม่รู้แต่หุ้นเนี่ยมันยังมีความผันผวนขึ้นลงตามกระแสเศรษฐกิจตามรายได้ตามผลประกอบการขององค์กรมันพอจะวินิจพิจารณาได้ถ้าพิจารณาจากพื้นฐานข้อมูลที่อาจารย์มีอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นอบายมุข เป็นการหาเลี้ยงชีวิตของตัวเองด้วยความสุจริตอย่างหนึ่งเพราะนั้นแยกออกจากกันให้ได้ สังโยชน์ตัวที่สามคือศีลปตปรามาส ดังนั้นคนที่เป็นสายมูไม่สามารถเป็นอริยบุคคลได้เพราะถูกร้อยรัดด้วยสังโยชน์ที่สาม แค่อริยบุคแต่อริยบุคคลขั้นแรกอย่างโสดาบันก็เป็นไม่ได้แล้วใช่ไหมใช่ถ้าเขาไม่วางความเห็นผิดเขาจะเป็นโสดาบันได้ยังไงในเมื่อเขายังมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย ถ้าเขายังมีความหวั่นไหวแสดงว่าเขายังไม่หยั่งลงมั่น ถ้าเขายังไม่หยั่งลงมั่นหมายความว่าเขายังมีความเห็นผิดคนมีความเห็นผิดย่อมไม่เดินสู่ความหยั่งลงมั่น จะเดินสู่ความหวั่นไหวตลอดเวลาใครพูดอะไรก็เชื่อใครแนะนำอะไรก็ฟังใครให้ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรก็ไปตามเขา เนี่ยเรียกว่ายังมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยเพราะฉะนั้นถ้าเรายังมีความหวั่นไหวอยู่ก็ต้องรีบปรับเปลี่ยนซะถ้ายังมีความเชื่อความเห็นผิดแบบเนี้ยโอกาสในการบรรลุธรรมมันยากถ้าไม่ทิ้งถ้าไม่ถอนถ้าไม่วางลงเพราะฉะนั้นหน้าที่คือต้องทิ้งต้องวางออกไปเหลือแต่การศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไป ประมาณนี้เนาะ